สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม แก้ปัญหาเหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก ลองใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มนะครับ ผสมสมุนไพร6ชนิด ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ไม่ลองไม่รู้ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ เสี่ยเปิงจ้องมองไปที่ตีสวนสีทองที่อยู่ในมือของถังซานอย่างตกตะลึง แล้วกล่าวด้วยความจริงใจว่า อาจารย์ขอบคุณท่านมาก ถังซานยิ้มอย่างใจเย็นก่อนจะเอ่ยว่า ฝ่าบาทยังเร็วเกินไปที่จะพูดขอบคุณข้ารอให้ทำลายจักรวรรดิวิญญาณยุทธให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ก็ยังไม่สายที่จะพูด เสี่ยเปิงยิ้มพร้อมบอกว่า อาจารย์ท่านมาเป็นรองผู้บัญชาการของข้า ท่านคิดว่าอย่างไร ถังซานส่ายหัวพร้อมตอบว่า ฝ่าบาทข้าไม่เชี่ยวชาญด้านการสู้รบจับศึก ข้าคิดว่าตัวเองจะทำได้ดีในการป้องกันวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งของศัตรู ข้าจะดูแลกองทัพถัง เมื่อทหารของพวกเราพบพายุหาวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธก็ปล่อยให้พวกข้าเผชิญหน้ากับพวกเขา พวกเราจะสกัดกั้นไม่ให้พวกเขาเข้ามายุ่งกับสนามรบให้ได้มากที่สุด เสี่ยวซาน อาจารย์ใหญ่ขมวดคิ้วในขณะที่พูดพร้อมมองไปที่ถังซาน พายุหาวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธนั้นแข็งแกร่งและทรงพลังมาก เสี่ยเปิงมองไปที่อาจารย์ใหญ่จากนั้นมองไปที่ถังซานอีกครั้ง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆว่า อาจารย์คราวนี้ข้าเป็นผู้บัญชาการกองทัพด้วยตัวเอง ข้าคิดเสมอว่ายอมเป็นหยกที่แตกละเอียดดีกว่าเป็นกระเบื้องที่ไม่ถูกทำลาย หากต้องเผชิญหน้ากับพายุหาวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ ถ้าพวกเราสามารถต่อสู้ได้ก็จะสู้ แต่หากสู้ไม่ได้ พวกเรายังมีกองทัพคอยสนับสนุน ถังซานกล่าวว่า ฝ่าบาทข้าได้คำนวณความแข็งแกร่งของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ พวกเขามีวิญญาจารย์น่าจะประมาณ 60,000 ถึง 70,000 คน สามารถพูดได้ว่ามีมากกว่าพวกเราถึง 10 เท่า แต่พวกเขาคงจะสามารถระดมพลได้มากที่สุดคือ 50,000 คน อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของวิญญาจารย์ที่อยู่ระดับต่ำกว่า 30 นั้น ไร้ประโยชน์ในสนามรบพวกเขาต้องเก็บวิญญาจารย์ไว้ 5,000 คนไว้เป็นกองสนับสนุน และอีก 5,000 คนไว้คอยป้องกันเมืองที่สำคัญที่สุดของพวกเขา ดังนั้นวิญญาจารย์ที่จะมาสู้รบกับพวกเราน่าจะเหลือประมาณ 40,000 คน ฝ่าบาทควรหารือกับจักรวรรดิชิงหลัว ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกเรา หากจักรวรรดิชิงหลัวโจมตีจากทางทิศใต้ ส่วนพวกเราโจมตีจากทางทิศเหนือ เช่นนั้นแล้ววิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธจะต้องถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่ม ซึ่งจำนวนจะลดลงครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ 20,000 คน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีมากกว่าพวกเรา 3-4 เท่า แต่ก็ลดลงไปได้เยอะพอสมควร เมื่อฟังการวิเคราะห์ของถังซาน เสี่ยเปิงพยักหน้าเห็นด้วย ถังซานกล่าวต่อว่า ในปัจจุบันอาจารย์ของข้าเป็นผู้บัญชาการวิญญาจารย์ประมาณ 4,000 คน จากทั้งหมด 6,000 คน ส่วนที่เหลือคือวิญญาจารย์ของสำนักถัง 2,300 คน พร้อมด้วยอาวุธลับ ข้ามั่นใจว่าจะสามารถสกัดกั้นการโจมตีแนวหน้าของวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ 20,000 คนได้ อาจารย์ใหญ่กล่าวว่า เสี่ยวซานเจ้าพูดถูก แต่ข้ามีบางจุดที่เห็นต่าง ถ้าศัตรูมีวิญญาจารย์ 20,000 คน หากเป็นวิญญาจารย์ระดับธรรมดา พวกเราย่อมสามารถจัดการได้ แต่อย่าลืมว่าพลังของจักรวรรดิวิญญาณยุทธนั้นมีอยู่มากมาย โดยเฉพาะปีปิตงลึกล้ำและไม่สามารถประเมินได้ นอกจากนี้พวกเขายังมีราชทินานามพรหมยุทธ์ที่อยู่ระดับ 99 ซึ่งอาจจะปรากฏตัวขึ้นในสนามรบได้ทุกเมื่อ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังมีราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งหมด 22 คน ในขณะที่พวกเรามีพรหมยุทธ์พิษ พรหมยุทธ์กระบี่ พรหมยุทธ์กระดูก และแม้กระทั่งการเพิ่มความสามารถในการหลอมรวมวิญญาณยุทธ์ของข้า ฟู่หลันเต๋อและหลิวเอ้อหลง ซึ่งสามารถเทียบได้กับราชทินานามพรหมยุทธ์4 คน ก็นับว่าน้อยมาก อีกทั้งพวกเขายังมีคนที่อยู่ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์และมหาปราชญ์วิญญาณมีมากกว่าพวกเราอย่างน้อย10 เท่า เจ้าพิจารณาสิ่งเหล่านี้แล้วหรือยัง ถังซานบ่นพึมพำกับตัวเอง จากนั้นมีแสงสีครามจางๆห่อหุ้มเขา อาจารย์ใหญ่และเสี่ยเปิงไว้อย่างสมบูรณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้มีเสียงเล็ดลอดออกไป ถังซานพูดเพียงไม่กี่ประโยค ข้อสงสัยของอาจารย์ใหญ่ก็ถูกลบหายไปทั้งหมด และเสี่ยเปิงก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเสี่ยเปิงกลับไปยังกองทัพพร้อมกับเหล่าองครักษ์ แต่อาจารย์ใหญ่ไม่ได้ติดตามไปด้วยก่อนที่จะมีใครเข้ามารบกวนพวกเขา อาจารย์ใหญ่พูดกับถังซานด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า เสี่ยวซาน เจ้าแน่ใจจริงๆหรือ ถังซานกล่าวว่า ตราบใดที่ปีปีตงและเฉียนเต้าหลิวไม่มาเข้าร่วมสนามรบพร้อมกัน ข้าก็มั่นใจว่าจะสามารถต้านทานวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ 20,000 คนได้ มีอย่างอื่นที่ข้ายังไม่ได้บอกท่าน ข้าเพิ่งกลับมาจากสำนักเฮาเทียน และสำนักเฮาเทียนตัดสินใจจะมาเข้าร่วมกับจักรวรรดิเทียนโต แม้ว่าทัพหน้าของพวกเราจะแข็งแกร่งแต่ที่เมืองหลวงไร้การป้องกันข้าจึงให้ศิษย์ตระกูลความเร็วส่งจดหมายไปที่สำนักเฮาเทียนบอกให้ท่านลุงและผู้อาวุโสทั้งห้าพร้อมด้วยศิษย์ของสำนักให้มาประจำการอยู่ที่เมืองเทียนโต และให้ส่งราชธินานามพรหมยุทธ์2คนพร้อมศิษย์ฝีมือดีมาช่วยพวกเราอยู่ที่นี่ ท่านพ่อของข้าอาจเป็นหนึ่งในสองคนนั้นด้วยการเสริมกำลังเช่นนี้จะช่วยลดช่องว่างระหว่างพวกเรากับจักรวรรดิวิญญาณยุทธได้อย่างไม่ต้องสงสัย ก่อนหน้านี้ข้ายังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเสี่ยเปิงเพื่อไม่ให้เขาตื่นตระหนกเกินไป ไม่งั้นข้าคงไม่มั่นใจขนาดนี้ อาจารย์ใหญ่กล่าวอย่างโล่งอกว่าก็ดีแล้วเพียงแค่สิ่งที่เจ้าพูดออกมาก่อนหน้านี้ก็ทำให้เสี่ยเปิงมั่นใจขึ้นเป็นอย่างมาก ถังซานพยักหน้าพร้อมบอกว่า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ข้าต้องเสริมความมั่นใจให้กับเขาในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุด นอกจากนี้ข้าไม่ได้พูดเกินจริงพวกเรา7ตัวประหลาดสื่อไหลเคอร์ก็เทียบเท่ากับราชธินานามพรหมยุทธ์7คน นี่คือสิ่งที่ถังซานบอกกับอาจารย์ใหญ่และเสี่ยเปิงก่อนหน้านี้ อาจารย์ใหญ่ถอนหายใจเบาๆแล้วเอ่ยว่าเสี่ยวซานเจ้าต้องจำไว้ว่าข้าไม่อยากเห็นเจ้าตกอยู่ในอันตรายจริงอยู่ข้าหวังอยากจะทำลายจักรวรรดิวิญญาณยุทธด้วยพลังวิญญาณของหลงหลงที่อยู่ระดับ 83 นางได้กลายเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติและยังเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลืออันดับหนึ่งของโลกเมื่อมีนางอยู่ด้วยพวกเจ้าทุกคนสามารถมีพลังความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับระดับราชธินานามพรหมายุทธได้แต่นางเพียงคนเดียวไม่สามารถสนับสนุนพวกเจ้า6คนได้นานมากนัก เมื่อเทียบกับคนที่อยู่ระดับราชธินานามพรหมายุทธอย่างแท้จริง7คนก็นับว่ายังมีช่องว่างอยู่เจ้าต้องจำสิ่งนี้ไว้สนามรบไม่ใช่การแข่งขันความผิดพลาดเพียงนิดเดียวอาจนำไปสู่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ชีวิตของเจ้าสำคัญที่สุด ครับอาจารย์ขณะที่ถังซานกำลังจะเอ่ยบอกอาจารย์ใหญ่ว่าเขาได้กลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์แล้วก็ถูกขัดจังหวะเข้าเสียก่อนมีเสียงดังขึ้นมาว่าในที่สุดเจ้าก็กลับมาปีศาจน้อย555เสียงหัวเราะที่ชัดเจนและสดใส ย่อมเป็นพรหมยุทธ์พิษตูกูปอ ตูกูปอยังคงดูร่าเริงและสนุกสนานตลอด5ปีที่ผ่านมา เมื่อเห็นตูกูปอเดินเข้ามาผู้นำตระกูลต่างๆแห่งสำนักถังต่างรวมตัวกันเพื่อสอบถาม7ตัวประหลาดสื่อไหลเคอร์คนอื่นๆเกี่ยวกับประสบการณ์ในช่วง5ปีของถังซาน ก่อนที่จะกลับออกมาจากเกาะเทพสมุทรถังซานเตือนทุกคนว่าให้พูดเกี่ยวกับเรื่องเกาะเทพสมุทรให้น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้ความลับของเกาะเทพสมุทรถูกแพร่งพรายออกไป พวกเขาจึงบอกเพียงว่าได้รับการฝึกฝนอย่างหนักในช่วง5ปีที่ผ่านมาจึงทำให้ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาอย่างมาก ในขณะเดียวกันถังซานไม่ต้องการปกปิดสถานการณ์ของสำนักเฮาเทียน จึงบอกกับผู้นำตระกูลต่างๆให้เข้าใจ พร้อมกับปลอบใจพวกเขา ไท่ถานถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า มันผ่านมาเป็นเวลา 20 ปีแล้ว แม้ว่าจะมีหลายอย่างเกิดขึ้นกับพวกเรา เพราะต้นเหตุมาจากสำนักเฮาเทียน แต่พวกเราก็เคยได้รับประโยชน์อย่างมากมายจากพวกเขา ปล่อยให้อดีตเป็นอดีต ตราบใดที่เจ้าสำนักไม่รวมพวกเราเข้ากับสำนักเฮาเทียน การต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันในครั้งนี้ย่อมไม่มีปัญหา ถังซานมองไปที่หยางอูตี้ คนที่เกลียดชังสำนักเฮาเทียนมากที่สุด แต่ใครจะรู้ว่าการจ้องมองของเขามักจับจ้องไปที่ตีศูนย์เทพสมุทรในมือของถังซาน ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ให้ความสนใจกับสิ่งที่ถังซานพูด ไปเหอหัวเราะแล้วพูดขึ้นมาว่า เจ้าสำนักไม่จำเป็นต้องสนใจแพะภูเขาตัวเก่า อดีตทั้งหมดกลายเป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดคือจัดการกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธ ถังซานหัวเราะออกมาเสียงดังพร้อมเอ่ยขึ้นมาว่า ขอบคุณมากสำหรับความมีน้ำใจของผู้อาวุโสทุกท่าน ข้าไม่ได้กลับมา5 ปีแล้ว ผู้อาวุโสไททาน สถานการณ์ของสำนักถังและกองทัพถังเป็นอย่างไรบ้าง ช่วยเล่ารายละเอียดให้ข้าฟังที ก่อนที่ไททานจะเปิดปากพูด หยางอูตี้ก็พูดขึ้นมาขัดจังหวะว่า เจ้าสำนัก ตีศูนย์นี้ท่านได้มาจากที่ไหนกัน ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าหัวใจของตัวเองมักเต้นผิดจังหวะเมื่อจ้องมองดู แม้แต่พลังวิญญาณของข้าก็ไม่เสถียร และยังทำให้ข้ารู้สึกไม่ต้องการปลดปล่อยวิญญาณยุทธ หอกทำลายวิญญาณออกมาอีกด้วย จู่ๆมีเสียงดังขึ้นมาจากทางด้านนอกว่า นั่นเป็นเรื่องปกติ แม้แต่กระบี่เจ็ดสังหารของข้าก็ถูกบีบอัดจนหายใจแทบไม่ออกด้วยตีศูนย์นี้พรหมยุทธ์กระบี่เดินเข้ามาพร้อมกับพรหมยุทธ์กระดูก โดยมีเจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ นิ่งเฟิงจือเดินนำหน้า นิ่งเฟิงจือดูแก่ขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เส้นผมที่บริเวณขมับมีสีขาว 5 ปีที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา ถังซานก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โค้งคำนับทักทายพร้อมเอ่ยขึ้นมาว่า ท่านอานิ่ง แม้ว่าถังซานจะมีฐานะเป็นเจ้าสำนักถัง แต่เขาก็ไม่เคยลืมว่านิ่งเฟิงจือช่วยเขาอย่างไรในตอนนั้น นิ่งเฟิงจือยิ้มเล็กน้อยแล้วโค้งคำนับตอบกลับ ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เจ้าสำนักถังไม่ต้องเกรงใจ เมื่อพูดถึงความเร็วในการเติบโตของเด็กๆ พวกเราย่อมแก่ขึ้นเป็นธรรมดา ถังซานยิ้มอย่างใจเย็นแล้วเอ่ยว่า ท่านอานิ่งยังเป็นเจ้าสำนัก จะแก่ได้อย่างไร นิ่งเฟิงจือหัวเราะเสียงดังแล้วกล่าวว่า เมื่อครู่ข้าได้ยินท่านลุงเสินชินพูดว่า เจ้ามีอาวุธที่ยอดเยี่ยม แม้แต่กระบี่เจ็ดสังหารก็ไม่อาจเทียบได้ ข้าเลยสนใจ เจ้าช่วยแนะนำทุกคนหน่อยได้ไหม ผู้คนที่ยืนอยู่รอบตัวของถังซานล้วนแต่เป็นสหาย เป็นผู้อาวุโสที่เขาเคารพนับถือ ดังนั้นถังซานจึงไม่มีเจตนาที่จะปกปิด จากนั้นปากตีศูนย์เทพสมุทรลงกับพื้น พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ตีศูนย์เทพสมุทรหนัก 54,000 กิโลกรัม คำอธิบายง่ายๆเพียงไม่กี่คำ แต่ก็ทำให้ทุกคนที่ได้ยิน รู้สึกราวกับว่าฟ้าถล่มดินทลาย อาวุธแบบไหนการถึงหนัก 54,000 กิโลกรัม ดวงตาของพรหมยุทธ์กระบี่เผยให้เห็นอารมณ์ที่หม่นหมอง นิ่งเฟิงจือพยักหน้ากับถังซานแล้วกล่าวว่า เช่นนั้นก็ไม่น่าแปลกใจ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าสำนักถัง อาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้จะเป็นอาวุธที่ทรงพลังในการต่อสู้กับจักรวรรดิวิญญาณยุทธอย่างแน่นอน เจ้าสำนักถัง หลังจากสงครามสิ้นสุด ข้าอยากจะขอคนคืนจากเจ้า เสี่ยวอ้าวอาขอได้ไหม และหลงหลงเจ้าต้องคืนให้กับอา เพราะข้าจะให้หลงหลงมารับตำแหน่งสืบทอดต่อจากข้า ท่านพ่อหลงหลงพูดขึ้นมาพร้อมกับกระโดดกอดพ่อของนาง ท่านพ่อยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต ข้าจะมารับตำแหน่งได้อย่างไร นิ่งเฟิงจือลูบศีรษะของลูกสาว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ หัวเราะออกมาแล้วเอ่ยว่า มีเพียงให้เจ้ามารับตำแหน่งเท่านั้น ถึงจะทำให้สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติของพวกเรา กลายเป็นสำนักหอแก้วเก้าสมบัติ ความแข็งแกร่งของเจ้าก้าวหน้าไปมากกว่าพ่อแล้ว พ่อมั่นใจว่าภายใต้การนำของเจ้า สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติของพวกเราจะกลับมามีชื่อเสียงโดดเด่นได้อย่างแน่นอน ถังซานพยักหน้าแล้วเอ่ยว่า ท่านอานิ่งเรื่องนี้ย่อมได้ นิ่งเฟิงจือกล่าวว่า กองทัพจะเริ่มเคลื่อนทัพต่อแล้ว งานข้าต้องขอตัวกลับก่อน เสี่ยวซาน กุญแจสำคัญในสงครามครั้งนี้ คือสำนักถังของเจ้า อาเชื่อว่าเจ้าจะทำให้จักรวรรดิวิญญาณยุทธประหลาดใจได้อย่างแน่นอน หลังจากพูดจบนิ่งเฟิงจือนำราชธินานามพรหมยุทธ์สองคนออกไป ส่วนคนอื่นๆก็กลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง ทางด้านถังซานเดินตามหลังผู้นำสี่ตระกูลแห่งสำนักถัง ไปยังตำแหน่งของกองทัพถัง กองทัพถังอยู่ทางซ้ายของกองทัพกลาง เสี่ยเปิงเป็นคนจัดกระบวนทัพด้วยตัวเอง อาวุธของพวกเขาแตกต่างจากกองกำลังส่วนอื่นๆ เมื่อถังซานเห็นอาวุธลับของกองทัพถัง เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตกใจ เพราะไม่คิดว่าจักรวรรดิเทียนโตจะลงทุนในการผลิตมากถึงเพียงนี้ ทหารของกองทัพถังไม่ได้สวมชุดเกราะโลหะ แต่เป็นชุดเกราะหนัง ชุดเกราะนี้ทำมาจากหนังแรด ไม่ได้ป้องกันเฉพาะส่วนสำคัญของร่างกายเท่านั้น แต่ยังสามารถป้องกันได้ทั่วทั้งร่างกาย มูลค่าของมันแพงกว่าชุดเกราะโลหะเสียอีก นอกจากนี้ยังมีน้ำหนักเบา สะดวกในการเคลื่อนไหว ทหารของกองทัพถังทั้งหมดเป็นนักรบหนุ่มอายุระหว่าง 20-30 ปี แต่ละคนแบกหน้าไม้จูเก๋อยาว2 ชือกว้าง1 ชือไว้บนหลัง ถังซานสังเกตเห็นว่าหน้าไม้เหล่านี้ทำมาจากเหล็กบริสุทธิ์ทั้งหมดไม่ใช่เหล็กทั่วไป เดิมทีเขาไม่มั่นใจว่าสำนักถังจะสามารถสร้างหน้าไม้จูเก๋อนับหมื่นตัวในช่วงเวลาสั้นๆเพียง5 ปีได้อย่างไรกัน ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะได้คำตอบแล้ว แม้ว่าขนาดและน้ำหนักของหน้าไม้จูเก๋อจะเพิ่มขึ้น แต่ช่วยลดวัสดุที่จะนำมาสร้างได้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทหารของกองทัพถังยังถือมีดยาว4 ชือ บนชุดเกราะหนังยังแขวนกระเป๋าหนังใส่ลูกดอกยาว 19.8 เซนติเมตร มีจำนวนไม่น้อยกว่า 120 ชิ้น ลูกดอกนี้ไม่ได้ทำมาจากเหล็กทั้งหมด มีเพียงส่วนหัวเท่านั้นที่ทำมาจากเหล็ก ทหารของกองทัพถังแต่ละคนได้รับม้าศึกตัวใหญ่ มูลค่าของอุปกรณ์ต่างๆของพวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าทหารม้าหนัก สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าจักรวรรดิเทียนโตคาดหวังต่อกองกำลังพิเศษนี้มากเพียงใด ผู้นำทั้งสี่ตระกูลของสำนักถังพาถังซานมาถึงยังที่พัก ไท่ถานก็พูดขึ้นมาว่า เจ้าสำนักกองทัพถังก่อตั้งขึ้นเมื่อ3 ปีก่อน ประกอบด้วยนักรบชั้นยอด ได้รับการคัดเลือกมาจากในกองทัพ ในช่วง3 ปีของการฝึกฝน ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของพวกเขาค่อนข้างน่ากลัว เพียงพอต่อการใช้งานในสนามรบ การฝึกฝนของพวกเขายังดำเนินการอย่างเป็นความลับ ถังซานพยักหน้าแล้วเอ่ยถามว่า นอกจากหมื่นคนนี้แล้ว ยังมีใครที่มีอาวุธลับของสำนักถังอีก ไท่ถานตอบว่า การผลิตล็อตแรกของพวกเราจะส่งให้กับสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ หลังจากนั้นพวกเราก็ผลิตไว้ใช้เอง ถังซานกล่าวว่า ระดับเฉลี่ยของวิญญาจารย์ของพวกเราที่นี่อยู่ระดับไหนกัน ไท่ถานตอบว่า โดยเฉลี่ยจะอยู่ระดับ 40 พวกเขาส่วนใหญ่ยังเป็นเยาวชน แต่พวกเขาทั้งหมดได้รับการฝึกฝนโดยอาจารย์ใหญ่ ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมาก ในบรรดาศิษย์ทั้งหมด ตระกูลความเร็วของสำนักถังมีอาวุธลับมากที่สุด เมื่อได้ฟังคำแนะนำของไท่ทาน ถังซานก็เริ่มเข้าใจได้อย่างคร่าวๆ เกี่ยวกับสถานการณ์ของกองทัพถังในเวลานี้ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา สำนักถังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่ในแง่จำนวนเท่านั้น ความแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นมาก ด้วยการสนับสนุนโดยตรงจากสี่ตระกูล พวกเขาได้จัดหาช่างตีเหล็กจำนวนมาก เพื่อมาช่วยสำนักถังในการผลิตอาวุธลับ แน่นอนว่าส่วนประกอบที่สำคัญยังคงถูกผลิตโดยศิษย์สำนักถัง การกลับมาของ7ตัวประหลาดสื่อไหลเคอร์ทำให้ความแข็งแกร่งของสำนักถังไม่ได้ด้อยไปกว่า3สำนักบนในตอนนั้น แม้ว่าถังซานจะรู้ดีว่าจักรวรรดิเทียนโตได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมเสี่ยเปิงและจักรพรรดิเสี่ยเย่ผู้ล่วงลับไปแล้ว กองทัพหยุดพักทุกๆ2หรือ3ชั่วโมงเพื่อให้ทหารได้มีเวลาพักผ่อนใน1วันจะเคลื่อนทัพได้200ลี้คาดว่าไม่เกิน5หรือ6วันพวกเขาจะไปถึงแนวพรมแดนของจักรวรรดิเทียนโตและจักรวรรดิวิญญาณยุทธ ในช่วงเวลากลางคืนกองทัพได้ตั้งค่ายพักแรมโดยค่ายของทหารราบจะอยู่ด้านนอกทหารม้าจะอยู่ด้านในและทหารรักษาการจะอยู่ตรงกลางส่วนกองเสบียงอยู่ที่ศูนย์กลางของกองทัพ ทางด้านกองทัพถังไม่จำเป็นต้องสร้างค่ายที่พักด้วยตัวเองเนื่องจากมีกองกำลังพิเศษสร้างไว้ให้สำหรับพวกเขาแล้วและตั้งอยู่ใกล้เต็นท์ขนาดใหญ่ซึ่งเป็นที่ประทับของจักรพรรดิเสี่ยเปิง ต่อมามีคนมาเชิญถังซานให้ไปร่วมหารือเกี่ยวกับการดำเนินการของกองทัพ เมื่อถังซานมาถึงก็พบว่าเสี่ยเปิงนั่งอยู่ทางซ้ายของที่นั่งที่ยกสูงและอาจารย์ใหญ่นั่งอยู่ทางขวาถัดลงมามีแม่ทัพนายกองมากกว่า10คนนั่งอยู่ส่วนคนที่เหลือยืนเป็นระเบียบเมื่อเสี่ยเปิงเห็นถังซานมาถึงก็รีบลุกขึ้นแล้วเชิญถังซานมานั่งยังที่นั่งที่ยกสูง ถังซานพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆว่าฝ่าบาทข้าไม่เชี่ยวชาญด้านการทหารอาจเสนอความเห็นได้ไม่มากนัก เสี่ยเปิงพยักหน้าแล้วกลับไปยังที่นั่ง เมื่อเริ่มการประชุมมีแม่ทัพนายหนึ่งอายุ50ปีอยู่ทางขวามือของถังซานยืนรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมดขณะที่รายงานท่าทางของเขาค่อนข้างแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ค่อยพอใจที่เห็นถังซานอายุยังน้อยแต่กลับสามารถนั่งอยู่เหนือเขาได้ เสี่ยเปิงแนะนำถังซานให้รู้จักชายผู้นี้เขาก็คือเสาหลักของจักรวรรดิเทียนโต แม่ทัพเกอหลงและยังเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของ3กองทัพถังซานมองไม่นานก็ดูออกว่าแม่ทัพผู้นี้อยู่ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ แม่ทัพเกอหลงรายงานว่าป้อมเจียนหลิงตั้งอยู่ตรงใจกลางของภูเขาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญทางทหารหากพวกเราต้องการเอาชนะจักรวรรดิวิญญาณยุทธต้องฝ่าเข้าไปให้ได้ เสี่ยเปิงคิดอยู่สักพักแล้วเอ่ยว่ามีเส้นทางอื่นที่จะอ้อมไปได้ไหม แม่ทัพเกอหลงขมวดคิ้วแล้วตอบว่าเดิมทีข้าก็คิดหาวิธีนี้เหมือนกันฝ่าบาทแต่ก็พบว่าความเป็นไปได้มีน้อยมาก ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับเรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นรอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆสามารถกดรับชมผู้ที่ใช้ดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
โอ้โห ยังอยู่ที่ระดับ0เลยนะฮะนี่ขนาดผมแปรงไปเมื่อตอน8โมงเช้านี่10โมงแล้วเนี่ยกลิ่นปากของผมเนี่ยยังไม่ปรากฏมาให้เห็นเลยนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่ทุกคนเจอกันอยู่ทุกวันและทั้งวันนั่นเองนะฮะนั่นก็คือปัญหา กลิ่นปากของเรานะฮะไม่ว่าจะแปรงฟันทุกวันทุกเช้ายังไงปล่อยไว้สักพักเนี่ยมันก็มีกลิ่นเหม็นขึ้นมานะครับไม่เป็นไรผมมีตัวช่วยฮะที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยหมดปัญหาเรื่องนี้ไปเลยนะครับนั่นก็คือ นี่ยาสีฟันสมุนไพรวัฒยิมนะครับตัวเนี้ยช่วยเรื่องของขจัดคราบบุหรี่คราบชาคราบกาแฟแล้วก็สามารถควบคุมกลิ่นปากเราได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับไม่ว่าเราจะกินอะไรมาหรือว่าจะทานอะไรแบบเหม็นๆมานะฮะก็สามารถช่วยควบคุมกลิ่นปากให้เราอยู่ในระดับที่ไม่มีกลิ่นเหม็นออกมาหรือว่าส่งกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกมานั่นเองนะครับผมสมุนไพรตัวนี้มีกี่ชนิดนะครับก็คือมีอยู่6ชนิดด้วยกันนะฮะมีคาโมไมล์มีการปูมีการบูนมีพิมเสนมีใบฝรั่งแล้วก็มีว่านหางจระเข้นะครับเอาละครับในเมื่อผมเนี่ยลองไปมาแล้วเมื่อตอนเช้านะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูว่า ยาสีฟันตัวนี้ยังมี กลิ่นลมหายใจอยู่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูกับเครื่องตัวนี้เลยนะครับมันมีอยู่5ระดับด้วยกันนะ ระดับ5นี่คือกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ที่สุดนะครับแต่ว่าระดับ0เนี่ยคือ ผมเนี่ยไม่มีกลิ่นปากเลยนะเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูเลย ขอเวลา5วิครับ โอ้โห ยังอยู่ที่ระดับ0เลยนะฮะนี่ขนาดผมแปรงไปเมื่อตอน8โมงเช้านี่10โมงแล้วเนี่ยกลิ่นปากของผมเนี่ยยังไม่ปรากฏมาให้เห็นเลยนั่นเองนะครับผม แต่นี่ยังไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวมาดูตอนเย็นอีกทีว่ากลิ่นปากของผมเนี่ยจะสามารถอยู่ได้ทั้งวันหรือเปล่านะ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นเวลา4โมงจะครึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูว่าตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยยาไอ้กลิ่นปากของผมเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนนะครับ เหมือนเดิมนะครับขอเวลา5วิระดับ5คือกลิ่นเหม็นนะระดับ0คือไม่มีกลิ่นครับ โอ้โหครับยังอยู่ที่ระดับ0อยู่เลยนะครับไม่น่าเชื่อว่า ยาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้มเนี่ยสามารถควบคุมลมหายใจได้ตลอดทั้งวันจริงๆนะครับไม่ว่าจะ แปรงเสร็จแล้วยังทำให้ปากสดชื่นอีกยังขจัดคราบกาแฟคราบบุหรี่คราบชาที่ติดตามฟันนะครับผมอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะแล้วยิ่งกลิ่นปากเนี่ยผมการันตีเลย 100% ว่ายาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้มเนี่ยช่วยเรื่องปัญหานี้จริงๆครับมีปัญหาสุขภาพช่องปากให้ยาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้มเนี่ยได้ดูแลสุขภาพฟันของท่านดีกว่าครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ